วันนี้เรามาอยู่ที่ Getty Center นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ ที่ ดีที่สุดของเมือง los Angeles ตอนนี้เราก็จะนั่ง tram ขึ้นไปที่ Getty Center อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็รอ tram อยู่ค่ะ tram ก็เหมือนกับรถรางนะครับเพื่อนๆขา นู้นเราก็จะเห็น พิพิธภัณฑ์ Getty Center อยู่ไกลๆนึงค่ะ ต้องนั่งรถ tram ขึ้นไปอีก นิดหน่อยถึงจะ ถึงที่ Getty Center ค่ะ นี่ค่ะ tram ค่ะ เราจะต้องนั่งรถรถ tram นี่ขึ้นไปอีกหน่อยนะคะถึงจะ
เอาว่าหัวเอาหลังสุดเลยไหมลูก ไม่เอาหลังสุดเหรอเอาหลังสุดไหม เออก็หลังสุด
นี่เขาเรียกว่า tram นะคะ
เอ๊ะน่าจะหน้าสุดป่ะไม่ไป
เดี๋ยวเราก็รอขึ้น tram ค่ะ แล้วก็ เข้ามาด้านในแล้ว
นั่งมาเร็ว
นี่
โอ้ไม่นั่งนี่ไหมพ่อผมนั่งนี่ไหม นี่ไงมันจะได้เห็นด้านหน้านะตรงนี้เลยนะ
tram ก็จะพาเราขึ้นไปที่ Getty Center แล้วครับเพื่อนๆ
นี่เป็นลานจอดรถเฉยๆ
ตรงนี้ก็ เป็นลานจอดรถ ที่จอดรถก็หายากมาก วันนี้คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ไปกับ tram ซึ่งจะพาเราขึ้นไปที่ Getty Center วิวทัศน์แถวนี้สวยมากเลยครับเพื่อนๆ
ว้าวโอ้โหดูตรงนี้
มาดูวิวทัศน์ดูวิวทัศน์ดูวิวทัศน์ เออ
ยืน
บังเขาไหมเนี่ย <laughs> รอบๆบริเวณ Getty Center ก็จะเป็นภูเขา วิวทัศน์สวยมากเลยครับ Getty Center ก็จะอยู่ในเมือง los Angeles ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ดีที่สุดของเมือง los Angeles ผู้คนมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย
올라가는 동안에 경치 좀 보시라고요. เป็นศิลปะศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุดใน los Angeles มี The มีเอ่อ The Getty Center แล้วก็ The Getty Villa ถ้าเป็น The Getty Center ก็จะเป็นแนวแบบมีสถาสถาปัตยกรรมโมเดิร์น แล้วก็วิวก็สวยด้วย ข้างในจะเป็นศิลปะยุโรป ยุคกลางจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วก็มีภาพวาดประติมากรรม มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีสวน นู่นน่ะขาหุง มาถึงแล้ว
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Getty Center
ที่เอ่อ center
และแล้วก็มาถึงณที่ Getty Center
แล้วเราน่าจะออกได้
เตรียมตัวออกจาก tram ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เราก็ขึ้นมาถึงที่ Getty Center แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในว่า Getty Center เขามีโชว์อะไรกันบ้าง
หนึ่งสอง
ที่แบบ
ว้าว
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นลิฟต์แบบนี้เนาะ ดูดิ ว้าว เดี๋ยวเราดูเราดูตอนพระอาทิตย์ตกเออเนี่ย
ตอนนี้เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งของ Getty Center เราก็จะมองมุมนี้เราจะมองเห็นเมือง Los Angeles อย่างชัดเจนเลยครับเพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆเอง Getty Center ก็จะอยู่ใกล้เมือง Los Angeles มาก และนี่ก็คือด้านในของ Getty Center
The Getty Center ตั้งอยู่บนยอดเขาใน los Angeles รัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะระดับโลก ที่ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดัง ริชาร์ด ไมเออร์ เปิดให้บริการในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จุดเด่นของที่นี่ไม่ใช่แค่ผลงานศิลปะ แต่ยังรวมถึงสถาปัตยกรรมทัศนียภาพ และสวนที่ได้รับการออกแบบอย่างประณีต เมื่อผู้มาเยือนมาถึง พวกเขาจะนั่งรถรางขึ้นสู่ยอดเขา ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และให้มุมมองอันงดงามของเมือง los Angeles เบื้องล่าง ตัวอาคารของ Getty Center ทำจากหินทราเวอร์ทีนสีครีม ที่ตัดกับเส้นสายทันสมัยของสถาปัตยกรรมได้อย่างลงตัว ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงผลงานศิลปะหลากหลาย ตั้งแต่ภาพวาดยุโรปยุคกลาง จนถึงยุคอิมเพรสชันนิสต์ เช่นผลงานของวินเซนต์ แวนโก เรมบรนท์และคลอดโมเน่ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงภาพถ่ายและงานประติมากรรมจากหลากหลายยุคสมัย ในส่วนของภาพถ่ายที่ Getty Center ผู้มาเยือนจะเห็นภาพวิวที่เปิดกว้างของ los Angeles โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ตกที่แสงสีทองสะท้อนกับผิวอาคารดูงดงามเป็นพิเศษ